บทนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่อง Convergence กับ Divergence นะครับ Convergence กับ Divergence จะเป็นยังไงนั้น ตอนนี้ผมขอแนะนำ Indicator ตัวหนึ่งก่อนนะครับ ที่จะบอกสัญญาณ Convergence Divergence ได้ดีที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็การใช้ก็จะแม่นยำมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใช้ เอ็ม เอ ซี ดี Histogram นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถ add เป็น Indicator เข้าไปได้นะครับ นอกเหนือจากการที่เราจะเข้าไปดูวิธีการซื้อคือ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบ นะครับ แล้วก็ราคาทะลุกรอบ Bollinger มากับเวลาจะขายก็คือ อาร์ เอส ไอ มากกว่า เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ราคาได้แตะขอบหรือทะลุขอบ Bollinger Band ขึ้นไปเนี่ย นั่นเป็น ซี ดี ในซีรีส์แรกนะครับ อันนี้จะมาดูเพิ่มสัญญาณ Convergence และ Divergence ขึ้นไปนะครับ ก่อนที่จะมาพูดเรื่อง Convergence และ Divergence นะครับ ผมขอแนะนำให้รู้จักตัว เอ็ม เอ ซี ดี Histogram นี้ก่อนนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไง มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันการใช้งานจะคล้ายๆกับ เอ็ม เอ ซี ดี Line นะครับ จะเหมือนกันเลย จะมีเส้น reference เส้นสีฟ้านี้ตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นอ้างอิง ซึ่งคือ เอ็ม เอ ซี ดี อี เอ็ม เอ เก้า วันนะครับ ซึ่งแล้วแต่ท่านจะปรับเปลี่ยน แต่ว่าค่า default เนี่ยจะเขาจะเซตไว้ที่ เก้า วันนะครับ แล้วก็การดูสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็คือว่าเหมือนกับการใช้ เอ็ม ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี Line นะครับ เวลากราฟที่เป็นลักษณะกราฟแท่งเนี่ยนะครับ หดขึ้นแล้วก็ตัดเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไปนะครับ เส้น อี เอ็ม เอ ขึ้นไปเนี่ย ก็จะเป็นสัญญาณซื้อนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเวลาตัดลงแบบนี้นะครับ ก็เป็นสัญญาณขาย เวลามันหดตัวสั้นและตัดเส้น reference ลงมา ก็จะเป็นสัญญาณขายนะครับ ตัวส่วนข้อดีของ เอ็ม เอ ซี ดี Histogram เนี่ย ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันตัดผ่านศูนย์ ก็จะเป็นการ confirm สัญญาณที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นบริเวณนี้ใช่ไหมครับว่ามันตัดผ่านศูนย์ขึ้นไปนะครับ ก็เกิดการกลับตัวของของดัชนีนะครับ แล้วก็มาเริ่มพักตัวเมื่อตอนอ่าเจ็ดร้อยหกสิบหก บริเวณนี้นะครับ ก็เกิดจากการที่ เอ็ม เอ ซี ดี Histogram เนี่ยได้ตัดเส้น reference ลงมานะครับ และทีนี้สัญญาณ convergence divergence คืออะไรนะครับ ถ้าลองลองสังเกตกลางกลางภาพนี้นะครับ ว่าจะเห็นว่าดัชนีได้ทำจุดต่ำสุดลงมานะครับ จากบริเวณนี้นะครับทำจุดต่ำสุดลงมานะครับ ตรงนี้จุดต่ำสุดของดัชนีลงมาประมาณมีค่าประมาณ หกร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ หกร้อยสามสิบเจ็ด แต่พอมันมองดูที่ indicator นะครับ มันไม่ได้ทำจุดต่ำสุดตามลงมาด้วย เห็นไหมครับว่านี่คือสัญญาณที่ผิดปกตินะครับ การดู convergence divergence เนี่ย ก็จะดูจับสัญญาณที่ผิดปกตินะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ การที่ ดัชนีได้ทำจุดต่ำสุดลงมานะครับ หรือราคาได้ทำจุดต่ำสุดลงมา แต่ ดัชนีแต่ indicator ไม่ได้ทำ จุดต่ำสุดลงมาด้วยนะครับ แบบนี้ยกตัวขึ้นเหมือนกับจะวิ่งเข้าหากันเป็นปลายแหลมแบบนี้นะครับ ครับก็จะเรียกว่า convergence นะครับ หรือก็จะเรียกว่า positive divergence ก็ได้นะครับ ส่วนที่ทางที่ตรงกันข้ามนะครับ อย่างเช่น นะครับ ให้มาดูตัวอย่างเล็กๆตรงบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า ดัชนีได้ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับหายขึ้นไปเมื่อตอนที่เกิดเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี Histogram เนี่ย ไม่ได้ทำจุดสูงสุดขึ้นไปด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็น ไม่ได้ทำจุดสูงสุดขึ้นไปแบบนี้ครับลักษณะแบบจากกันไปแบบนี้ไปคนละทางแบบนี้เขาเรียกว่า divergence นะครับหรือว่า negative divergence ก็ได้นะครับก็จะเรียกกันว่า divergence นั่นเองนะครับ convergence กับ divergence ก็มีความหมายแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ สิ่งที่ข้อ ข้อที่สังเกต ของ convergence กับ divergence เนี่ยนะครับ มักจะเกิดขึ้นนะครับที่สัญญาณคลื่นที่ห้านะครับซึ่ง ในในกราฟในช่วงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดอยู่ในคลื่นที่ห้าเนี่ย แล้วเกิด สัญญาณ divergence แบบนี้ครับมันมักจะเกิดในคลื่นที่ห้านะครับ แล้วก็ ในช่วงภูเขาลูกที่ ที่เหมือนเหมือนเป็นภูเขานะครับเป็นภูเขาลูกที่อยู่ติดกันนั่นเองนะครับ ก็จะเกิดสัญญาณ divergence ให้ เราก็จะรู้แล้วว่ามันจะเกิดการปรับตัวลงไป ในไม่ช้านะครับ ครับ วิธีการดูก็จะเป็นแบบนี้เวลาขาลงก็จะเหมือนกันนะครับ ถ้าตรงไหนเป็นเป็นคลื่นที่ห้านะครับ มันก็จะเกิดสัญญาณ ลักษณะ divergence แบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ เมื่อเราเอามาพิจารณา ร่วมกับกันกับ อาร์ เอส ไอ นะครับ เรา add อาร์ เอส ไอ เข้าไป นะครับ เราก็จะได้การตรวจสอบที่ดียิ่งขึ้น นะครับนอกเหนือจากซีรีส์ชุดแรกที่ผมบอกเพียงแต่ว่า เวลาจะขายหุ้น ก็ หลังจากที่ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ มากกว่า เจ็ดสิบ นะครับ แล้วราคาได้แตะขอบโบลิงเกอร์ลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับว่าที่ อาร์ เอส ไอ ก็จะมีการเกิดสัญญาณ Divergence เหมือนกันนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ควรจะขายออกไปก่อนนะครับ ขณะเดียวกันเห็นไหมครับว่า ตรงนี้เป็นจุดที่ทะลุกรอบโบลิงเกอร์ลงมานะครับ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบ แล้วเกิด Divergence นะครับ เกิด Positive Divergence แบบนี้ด้วยก็จะเป็นจุดที่ เข้าซื้อได้นั่นเองนะครับ วิธีการ ก็จะมีแค่นี้หลักการจะเป็นแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างของจริงกันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ อย่างกันนะครับ ตัวอย่างหุ้น บี เอ็น ที นะครับ นอกเหนือจาก basic ที่เรามีแล้วนะครับว่าให้ดู อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบ นะครับ อันนี้เราก็จะมาเพิ่ม สัญญาณ DIVERGENCE เข้าไปอีกนะครับว่าที่จุดประมาณ สี่สิบ ตังค์เนี่ย นะครับเราจะเห็นสัญญาณ DIVERGENCE นะครับ ตรงนี้คือ ราคาหุ้นได้ทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับลงมานะครับแล้วก็ indicator เนี่ยกลับไม่ทำจุดต่ำสุด นะครับแบบนี้จะต้องเกิดการกลับตัวของสัญญาณนะครับมีโอกาสเกิดเอ่อมีมีโอกาสเกิดการกลับตัวของราคานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเคยโพสต์ไว้ในเว็บอาจารย์หัวหรือว่า เว็บของผมเองเนี่ยครับเคยบอกให้ ซื้อที่สี่สิบตังค์กันนะครับโพสต์ลงไปเลยว่าให้เข้าซื้อไปเลยที่สี่สิบตังค์นะครับ ผมว่าหลายๆคนอาจจะจำได้นะครับคนที่เข้าซื้อตรงนี้ น่าจะจำได้ว่า เคยโพสต์ให้แล้วก็ เนื่องจากมันเกิดผมเห็นสัญญาณแบบนี้นี่เองนะครับที่ อาร์ เอส ไอ ก็เกิดนะครับ เห็นไหมครับเราใช้ อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นการเช็คสัญญาณแบบนี้ได้ นะครับ อันนี้จะเป็นประโยชน์ มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่า ถ้าเรามี basic เรื่องของ คลื่นเอเลียสด้วยครับแล้วเราจะพอจะประมาณได้ว่าถ้ามันยังลงไม่ครบห้าคลื่นเนี่ย เราก็ประมาณได้ว่าอาจจะเป็นการ rebound เฉยๆนะครับต้อง อันนี้เป็นศาสตร์ชั้นสูงอีกทีนึงแต่ว่าการที่จะดูสัญญาณ นอกจาก อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบ แล้วที่จะเข้าซื้อถ้าเรามีเพิ่ม การดูสัญญาณ Convergence Divergence อะไรพวกนี้เข้าไปด้วยเนี่ย ก็จะทำให้เราเข้าซื้อได้แม่นขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสทำกำไรมากขึ้นนั่นเองนะครับและดูจากจุดนี้ที่มันขึ้นไปแล้วก็พักตัวราคา ราคาพักตัวลงมานะครับ ทำจุดต่ำสุดใหม่แต่ว่า indicator ก็ไม่ทำสัญญาณ ไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่ตามมาด้วยนะครับก็จึงเกิดการกลับตัวพร้อมมาด้วย volume แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็คือการกลับตัวของ บี เอ็น ที นะครับเป็นรอบใหญ่ของเขาขึ้นไป นะครับ มาดูตัวอย่างอื่นอีกก็ได้ครับ Go back นะครับ มีคนถามว่าที่ อาร์ เอส ไอ ที่โพสต์ถามผมในเว็บนะครับว่า เนี่ยราคาได้หลุดกรอบ Bollinger มาแล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่าสามสิบแล้วเนี่ย เข้าซื้อได้หรือยังนะครับที่ผมไปโพสต์ตอบในเว็บว่ายังไม่ควรเข้าเพราะว่า volume มันโตมากขึ้นผิดปกตินะครับ นั้นจึงไม่น่าเข้านะครับแล้วก็จริงอย่างคาดนะครับว่าวันต่อมาก็ลงอย่างรุนแรงนะครับ ดังนั้น การจะหาจุดที่เขาจะเบรกเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเราเห็นรู้สึกว่าลงมาแรงๆลงมาสมควรแล้วเนี่ยเราลองเปิด time frame ดูนะครับลองเปิดดูห้านาที ดูว่ามีอะไรหรือเปล่าปรากฏว่าที่ห้านาทีตรงนี้นะครับ มันก็มีสัญญาณ นะครับ สัญญาณ convergence นะครับหรือว่าเป็น positive divergence ขึ้นไปนะครับว่าราคาทำจุดต่ำสุดลงมาแต่ว่า Indicator ไม่ทำด้วยนะครับพอ ระยะห้านาทีเล็กๆเนี่ยก็จึงเกิดการกลับตัวขึ้นไปเล็กๆนะครับแต่ว่าเขาทำกำไรได้เยอะแล้วนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยในช่วงที่ราคาโกเบกกำลังลงลงเนี่ย ก็มีคนที่แชทกับผมนะครับก็เข้ามาถามพอดีผมเห็นพอดีก็ตอบไปว่าน่าจะเข้าซื้อได้ทำกำไรสั้นๆได้นะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อย นิยมหุ้นที่ค่อนข้างจะเสี่ยงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มาดู ตัวอย่างต่อมาก็คือ ดู อาร์ ซี แอล นะครับ อาร์ ซี แอล ถ้านับคลื่นนะครับ นับคลื่นจาก จากขาลงตรงนี้นะครับเห็นไหมครับก็ทำหน้าที่เหมือน เป็นห้าคลื่นแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้เหมือนเป็นบริเวณคลื่นที่ห้าแล้วก็เราก็กำลังมีคลื่นย่อย ทำได้สามแล้วอาจจะเป็นสี่แล้วก็ห้าลงมาอีกก็ได้ถ้าทำห้าลงมาเนี่ย ก็เป็นจุดที่น่าเข้าซื้อเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเกิดสัญญาณ positive divergence หรือว่า convergence นั่นเองนะครับเกิดสัญญาณ convergence ตรงนี้นะครับว่าทำราคา ราคาทำจุดต่ำสุดใหม่แต่ว่า indicator ไม่ทำด้วยนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะเข้าซื้อได้นะครับ เห็นการกลับตัวของ อาร์ ซี แอล ตรงนี้ไหมครับ ครับ ราคาได้ทำจุดต่ำสุดใหม่จากบริเวณนี้นะครับ แล้วพอมาดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็เกิด สัญญาณ convergence เหมือนกันนะครับ อาร์ เอส ไอ ด้วยเหมือนกันนะเห็นไหมครับ ก็จึงเกิดการกลับตัวในช่วงหนึ่งนะครับ ก็สามารถทำกำไรได้เยอะแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับว่า มีโอกาสอีกแล้วที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้เห็นกันจะๆนะครับ ท่านที่ได้รับซีดีครับลองพิจารณาดูนะครับว่า ว่าควรจะเข้าลงทุนหรือเปล่านะครับ แต่ผมไม่ได้เป็นการชี้นำนะครับแต่เป็นกรณีศึกษาพอดีมันมาเห็นพอดีในช่วงที่ อัดซีดีตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาดูนะครับว่าดูตัวอย่างตอนขาขึ้นบ้างก็ได้ครับดูดูตัวอย่างเซตนะครับถ้าเรามองย่อยมาสัญญาณหกสิบนาทีเนี่ย นะครับเราจะเห็นการแยกคลื่นเป็นย่อยๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับซึ่ง ท่านที่ไม่มีเบสิก คลื่น เอ เอส ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยว ท่านมาลองดูว่าบริเวณตรงนี้นะครับเรามีการยกตัวขึ้นไปของคลื่นนะครับแต่ว่า ดูนะครับว่า เอ็ม เอ ซี ดี Histogram ไม่ได้ทำจุดสูงสุดขึ้นตามขึ้นไปด้วยนะครับมันจึงเกิดการพักตัวของราคา นะครับปรับตัวลงมานะครับเป็นภูเขาลูกนี้ไหลตัวเป็นภูเขาลูกนี้ปุ๊บ ท่านดูนะครับว่า เห็นไหมครับว่าจากบริเวณนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่สูงครับมีค่า สูงกว่าบริเวณที่ ดัชนีขึ้นไปสูงๆตรงนี้นะครับแต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี กลับต่ำลงนะครับ อาร์ เอส ไอ ด้วยเหมือนกันนะครับก็กลับไม่ทำสูงจุดสูงสุดใหม่นะครับตรงนี้ผมเลยไปตะโกนบอกในเว็บว่า ท่านต้องขายแล้วครับ ถ้าท่านไม่ขายท่านก็จะเสียโอกาสเพราะหุ้นจะพักตัวเห็นไหมครับด้วยความลับไม่มีเลย นะครับต่อไปนี้ไม่มีความลับอะไรอีกแล้วนะครับท่านเห็น จุดที่ อาร์ เอส ไอ มากกว่าเจ็ดสิบนะครับ บวกกับสัญญาณ DIVERGENCE นะครับ ท่านขายได้อย่างมั่นใจเลยครับ นะครับนะครับท่านที่มี ซี ดี ซีรีส์นี้ ฟังเรื่องนี้เรื่องเดียวก็คุ้มแล้วใช่ไหมครับ มันจะเป็นประโยชน์ต่อท่านในภายภาคหน้านะครับในการ หาสัญญาณหาจังหวะการขายและการซื้อ ได้ดีโดยมั่นใจโดยไม่ต้องกลัวนะครับ โดยที่ท่านจะมีกำไร แน่นอนนะครับโอกาสที่ท่านจะพลาดจะน้อยแล้วนะครับ มาดูตัวอย่างอื่นอีกก็ได้นะครับ ดูชินนะครับ เห็นไหมครับว่าจุด จุดต่ำสุดที่เขาทำลงมานะครับจุดต่ำจุดต่ำสุดลงมาแต่ว่าเกิดสัญญาณ convergence ตรงนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ได้ทำจุดต่ำสุดด้วยกับยกตัวขึ้นนะครับมันก็เกิดการกลับตัว นะครับ ไปดูที่ top นะครับตัวอย่างเยอะแยะครับมีให้ท่านมั่นใจนะครับว่า ท่านจะสามารถมองเห็นได้ตลอดนะครับดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ในสัญญาณระยะ day โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญาณระยะ day จะเป็นการ confirm อย่างมากนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมีคลื่นขึ้นไปตรงนี้นะครับทำ จุด ที่เกือบจะเป็นจุดสูงสุดใหม่ นะครับแต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ไม่ได้ขึ้นตามไปด้วย อาร์ เอส ไอ ก็ไม่ได้ขึ้นตามไปด้วย จึงเกิดการพักตัวของราคาเห็นไหมครับว่า มันขึ้นไปสูงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่า indicator ไม่ตามไปด้วย ท่านขายดีกว่านะครับ ที่ให้ดูเพื่อความมั่นใจนะครับ ครับเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับก็สามารถทำให้ท่าน มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ซื้อขายได้ถูกจังหวะมากขึ้นนะครับ หลังจากที่ ซี ดี ซีรีส์แรกออกไปนะครับปรับเปลี่ยนทัศนคติ แล้วก็ให้ท่านหาจังหวะเข้าซื้อ อันนี้เป็นการ confirm แล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปนะครับทำให้ท่านแม่นยำมากขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ อันนี้อันเดียว ท่านสามารถหากินไปได้ตลอดแล้วครับ มันจะอยู่คู่ท่านไปถ้าท่านมีความเข้าใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านที่นับคลื่นเป็นนะครับรู้จัก ที่พอจะแยกแยะได้ว่าอันนี้น่าจะเป็นคลื่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับได้แค่ห้าคลื่นตรงไหนที่เป็นคลื่นห้าท่านไปดูหรือคิดว่ามันน่าจะเป็นคลื่นห้าแล้วไปเจอสัญญาณ convergence หรือ divergence นะครับ ท่านก็มั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่ท่านจะตัดสินใจเนี่ย มันจะถูกต้องแล้วนะครับ ขอให้ท่าน พยายามศึกษาและดูตัวอย่างไปเยอะๆนะครับแล้วก็ท่านจะเกิดความมั่นใจเอง นะครับ ขอให้ท่านโชคดีในการลงทุน ด้วยวิธีการ ดู สัญญาณ DIVERGENCE CONVERGENCE เพิ่มเติมไปนะครับเป็นสิ่งที่ สำคัญมากแล้วก็เป็นความลับที่ผมไม่ได้บอกนะครับจนกระทั่งซีรีส์ที่สามนี้เองนะครับแล้วก็ จะเป็น คู่มือที่จะทำให้ช่วยท่านในการตัดสินใจลงทุนได้ดีที่สุด นะครับ